สวัสดีค่ะ นี่คิดคิดจะไปน้ำหนาว ไปกันเต็นที่น้ำหนาว
ใช่แล้วค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์ที่อ่าน้ำหนาวนะคะ ที่ลานกางเต็นท์หลังบ้าน Little Camp นะคะ
เจอกันค่ะ
เจอกันครับ
ฝากกดติดตามให้คีด้วยค่ะ
บามีอาเดบัต
ปะกู
โก
ลาวาดา
round and round round and
ดา ลาแวนดา พาไปกางเต็นท์จุด ชมวิว วิวเขา แม่มันคือบ้านเรานะ
ที่ไหนอะครับ
กรุงเทพ
กรุงเทพ แต่ตอนนี้คีริณไม่ได้อยู่กรุงเทพครับคีริณอยู่ที่ไหนนะ
กรุง เทพ
คีริณอยู่ที่น้ำหนาวครับ
อยู่ที่นั่นแหละค่ะ
เราก็มาถึงอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วนะคะ เราผ่านเส้นนี้มาก็หลายครั้งเนาะ แต่ไม่เคยแวะเลยนะ ครั้งนี้ก็ขอแวะไปดูหน่อยแล้วกันนะคะ เผื่อเขาจะมีจุดชมวิวสวยๆให้เราได้ดูบ้างนะคะ
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งครับ เข้าได้เหรอครับ อ๋อ อ๋อครับ อ๋อเที่ยวฟรี
เราเข้าไปวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ ก็เป็นช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะ ทางอุทยานก็จะเปิดให้เข้าเที่ยวฟรีนะคะ เราก็ขับตรงมาเรื่อยๆนะคะ ไม่ถึง ห้า นาทีก็จะเจอกับพี่เจ้าหน้าที่สุดหล่อใจดีคนนี้ค่ะ
เต็นท์ไหมครับ
เปล่าครับมาชมวิวเฉยๆครับ
ชมวิวมีจุดชมวิวอะไร
จุดชมวิวนี่จะอยู่ด้านนอกครับ อยู่พระอาทิตย์ขึ้นกับพระอาทิตย์ตกอยู่ตรงริมถนนนู่นนะครับ
อ๋อ แล้วอย่าง
มาตรงนี้ก็มีแต่เฉพาะที่กางเต็นท์
อ๋อ
แล้วก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติครับก็ปิดละ
อ๋อ
ครับผมเปิดแต่ช่วงกลางวันนะครับค่ำละ
จะเป็นแค่ลานกางเต็นท์
ครับผม
แล้วมีพวกน้ำตกอะไร
น้ำตกก็ไม่มีครับ
อ๋อ ส่วนใหญ่คือคนเข้ามาคือมากางเต็นท์อย่างเดียว
ครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมวนก่อนก็ได้ครับ
ครับผม
วนเที่ยวก่อนก็ได้ ครับผมที่ศูนย์บริการครับวนเลยครับซ้ายมือเลย
ครับ
ขอบคุณค่ะ
สรุปว่าด้านในไม่มีจุดชมวิวนะคะ มีเพียงลานกางเต็นท์เนาะ แล้วก็เส้นทางศึกษาธรรมชาติ ซึ่งเราเข้าไปเวลานี้ก็ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ เราไปเก็บตาปั๊มกับลายเซ็นของพี่เจ้าหน้าที่มานะคะ เป็นลายเซ็นรูปช้างน่ารักมาก ที่นี่เขาก็มีร้านค้าร้านอาหาร เอามีไก่ย่างมีส้มตำด้วยนะคะ เราก็สั่งไก่ย่างไปเนาะ เดี๋ยวน้องคีรินจะพาเดินไปดูลานกางเต็นท์ระหว่างรอไก่ย่างที่สั่งไว้นะคะ
คุณผู้ชมมาดูกัน
อ๋อคุณผู้ชมมาดูกัน
ไหม คุณผู้ชมไปดูกัน
นี่ ครับ
น้องคีรินพาเดินมาถึงลานกางเต็นท์แล้วค่ะ ที่นี่มีเต็นท์ของอุทยานกางอยู่นะคะ ถ้าใครไม่สะดวกนำเต็นท์มาเองก็สามารถจองเต็นท์กับทางอุทยานได้นะคะ เสียดายครั้งนี้ไม่ได้พาเดินดูบริเวณรอบๆลานเลยค่ะ เดี๋ยวครั้งหน้าพามาใหม่แน่นอนค่ะ
เสร็จแล้วเนาะ โอเค ไปเดี๋ยวเรา
ขึ้นรถกัน
เดินทางกันต่อ ไปกันค่ะ
หลังบ้าน อินเตอร์แคมป์
ใช่แล้วค่ะ
เราขับรถมาประมาณ สามสิบ นาทีก็ถึงลานกางเต็นท์แล้วนะคะ
เดินไปดูมุมก่อน
ได้ค่ะ
เอาของ
นะคะ แล้วก็ถ้าเดินทางนี้ก็เอาขนลงตรงนี้แล้วก็ลากไปได้
นี่ เอาเดี๋ยวเอาเอาแค่ของลงเฉย
อ๋อ
ถึงแล้วค่ะ ลานกางเต็นท์หลังบ้าน Little Camp นะคะ ลานหญ้าเขากว้างมากนะคะ อันนี้เราก็จอดรถไว้นะคะ แล้วก็เดินลงมาเพื่อที่จะมาเลือกจุดกางเต็นท์นะคะ
หลังนี้ก็กว้างว่างนะ
ตรงไหนจ๊ะ
นี่ว่าง
วิวสวยไหมลูก
สวยวิวสันวิวสัน
เมื่อได้จุดที่พอใจแล้วก็ได้เวลาขนของลงแล้วค่ะ และนี่ก็คือวิวหน้าเต็นท์ของเรานะคะทุกคน อยากจะบอกว่าของจริงเนี่ยสวยกว่ารูปที่ถ่ายออกมาเยอะเลยค่ะ ก็กางเต็นท์กันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดูโซนห้องน้ำบ้างค่ะ ที่นี่เขาก็จะแบ่งโซนห้องน้ำออกเป็นชายหญิงชัดเจนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องน้ำชายค่ะ และเดี๋ยวจะพาเดินไปดูโซนห้องน้ำหญิงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นด้านในของโซนห้องน้ำหญิงนะคะ ก็จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องส้วมในตัวค่ะ แล้วก็ห้องสุดท้ายจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เพียงห้องเดียวค่ะ เรากลับออกมาอีกทีดวงอาทิตย์จะลับหลังเขาแล้วค่ะ
นี่ขอดูซิ อันนี้คือดอกหญ้าเหรอลูก
นี่เหรอ
นี่ อะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ จักรจี้ใช่ไหมจักรจี้จักรจี้จักรจี้ วิวสวยมากเลยทุกคน อ่า นี่แน่ นี่แน่
ได้เวลามื้อเย็นกันแล้วค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ วิถีคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ สั่งกินอีกแล้วค่ะ ที่ร้านเขาไม่มีร้านอาหารนะคะ แต่จะมีร้านอยู่ใกล้ๆ ไปขอดูเมนูกับพี่เจ้าของร้านและโทรสั่งได้เลยนะคะ เขามีบริการส่งอาหารให้ถึงที่เลยค่ะ
เดี๋ยวลองชิม ส้มตำกันก่อน นี่หน้าตาเป็นไง น่ากินไหม อืม
โอเคไหม
โอเค เผ็ดเปรี้ยว
เผ็ดเปรี้ยวเลย
ใช่
ไก่
สุดยอด รสชาตินี้ใช่เลย
เล่น
อันนี้ยำ ยำวุ้นเส้น
เว้อ เอาเส้นเนี่ยเส้น
เป็นไง
เปรี้ยว
เปรี้ยว
แต่ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่
โอเค ผ่านไหมผ่านนะ
ได้นะ
ได้นะ โอเค ก็สั่งเปรี้ยวไป
ใช่
ใช่ชอบกินเปรี้ยว
มื้อเย็นเราพร้อมแล้ว ลุยค่ะ กินส้มตำกับไก่ย่าง พร้อมกับอากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวเราก็ขอกินข้าวกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
เช้าแล้วกินกินอะไรครับ
กินปีโป้
และนี่ก็คือกิจกรรมอีกหนึ่งอย่างที่น้องคีริณชอบ นอกจากดูวิวสวยๆแล้ว นั่นก็คือต่อเลโก้ค่ะ อันนี้ก็ต้องพกไปให้น้องคีริณนะคะ เพราะว่าบางทีเด็กๆเนาะเขาก็จะขี้เบื่อนะคะ และนี่ก็คือมื้อเช้าของเราในวันนี้ค่ะ
ใส่ซอสไหมหรือว่าไงถึงไหม อืมถึงแล้วพอ
และแล้วเวลาก็หมดลง เราต้องเก็บเต็นท์เพื่อเดินทางกันต่อค่ะ และที่ต่อไปที่จะพาน้องคีริณแวะเที่ยวในครั้งนี้ก็คือ อุทยานแห่งชาติภูเวียงนั่นเองค่ะ โดยอุทยานแห่งชาติภูเวียงจะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ เราใช้เวลาเดินทางจากหลังบ้าน Little Camp มาถึงที่นี่ก็เกือบสองชั่วโมงเลยค่ะ เราตั้งใจพาน้องคีริณมาที่นี่ เพราะจะพามาดูไดโนเสาร์ เพราะน้องคีริณชอบไดโนเสาร์มากๆค่ะ และที่ภูเวียงเขามีการขุดพบรอยเท้า ซากกระดูกไดโนเสาร์ และสัตว์ดึกดำบรรพ์อายุเกือบสองร้อยปีเลยล่ะค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นตามน้องคีริณไปดูกันนะคะ
ค่าเข้าคนเท่าไหร่ครับ
อ่า วันนี้ยกเว้นค่าบริการครับ
อ๋อวันนี้วันที่หนึ่งปีใหม่
อ่าตรงนี้อ่าไปสแตมป์ที่ศูนย์บริการจะได้ลายเซ็นไดโนเสาร์นะครับอ่าชมข้อมูลศูนย์บริการก่อนก่อนจะขึ้นเที่ยวชมหรือค้นนะครับ ใช้เส้นตรงนี้เป็นสแตมป์ที่ศูนย์บริการ
แป๊บใช่ไหม อ๋อ
ถือลงไว้ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เชิญเลยครับเจ็ดร้อยเมตรนะครับเชิญเลยครับ
ครับผม ครับ ตรงไปอีกเจ็ดร้อยเมตร เดี๋ยวเราไปเอาเอาลายเซ็นไดโนเสาร์อะ
เดี๋ยวแม่พาเดินไปดูไดโนเสาร์นะ
อืม
นู่นเห็นไหม ตอนนี้น้องคีริณอยู่ที่อุทยานแห่งชาติภูเวียงแล้วครับ คอยาว
อาโนโคคัส
อาโลคอคัส ว้าว เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะ
มีป้าป้าไหม
นี่ เดี๋ยวเราต้องไปดูกันไงว่ามีตัวอะไรบ้าง ไอ้นู่นไง ว้าว นี่มาสแตมป์สมุดอุทยาน บนจุด
ครับผมขอที่ได้ครับ อ่ามันจะเป็นแหล่งขุดค้น ค้นครับ มันจะมีกระดูกแล้วฟอสซิลไดโนเสาร์เนี่ยอยู่ข้างใน
ครับที่นี่ใช่ไหม
ครับอ่า ก็เป็นลักษณะคล้ายๆ เหมือนยุคก่อนนะครับมีไดโนเสาร์มาอาศัยแล้วก็มันก็ล้มตายลงนะครับ
อืม
แต่ว่ามันก็ถูกกลบไว้ด้วยดินด้วยหินพวกนี้
เยอะใช่ไหมครับ
ครับใช่
อืม
ว้าวลายเซ็นไดโนเสาร์ ใช่ป้าป้านะคีริณมาดูสิ ใช่ทีเล็กหรือเปล่า
อ่าทีเล็กครับ
ทีเล็กว้า
อ่า
ว
นี่ครับผม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคร
ครับ
ขอบคุณคัรับ
บ
ผึ่งไว้ให้มันแห้งก่อนนะครับ
ครับผม
หืมลายเซ็นไดโนเสาร์ทีเล็กไงลูก
อ่าภูเวียงนี่เขาจะขึ้นชื่อไดโนเสาร์
ใช่
อ๋อ
อาโนโกครับ
อาโลโคคัส เดินเข้ามาก็จะเจอเลย
เดินเข้ามาแป๊บเดียวเราก็จะเจอกับป้ายบอกระยะทางนะคะ ซึ่งครั้งนี้เราก็จะไปแค่หลุมขุดค้นที่สามเท่านั้นค่ะ เพราะมีระยะสั้นที่สุดเพียงสามร้อยเมตรค่ะ
แม่เสียงอาโน
จริงเหรอเมื่อกี้เหรอลูก
ใช่
ของจริงนะคุณ
ของจริง ใช่อยู่ในป่าลึกเลย
ต้องไปดูเนาะ
ใช่มีแต่ตัวเดียว
มีตัวเดียวเองเหรอคะ
ใช่มีตัวเดียว อยู่ในป่า
นี่เหรอคะ
นี่ไง
นี่ไงคืออะไรลูก
นั่นคือป้าป้าตาสีดำนั่นก็อาโนโกคัสนั่นคือ นั่นคือ
โอ้โหคิดไม่คิดว่าคิดจะได้มาเจอของจริง
นั่นคือพี่หนาแอม
นี่คือของจริงเลยเนี่ยสมัยก่อน
มีนาเตอร์
มีแรปเตอร์
มี มีป้าป้า
อ่ามีป้าป้าด้วย
บอกเลยว่าสามร้อยเมตรวิวเขาอะไม่ธรรมดา ไม่ใช่ทางตรงนะ
นี่ไง ถึงแล้ว
รูปปั้น กระดูกอันนี้คือกระดูกคอ อันนี้ก็คอ อันนั้นก็ข้อคอเพราะฉะนั้นคอก็จะยาวมากเข้าไป
นี่คือของ
อันนี้เป็น
ตายแล้ว
จุดที่ตายคืออยู่ ลำห้วยโบราณ นะครับลำห้วยน้ำจะไหลมาจากฝั่งโน้นนะครับเราเอาส่วนนี้ขุดไปแล้วนะครับ
ไม้กัน
ส่วนนี้เราขุดไปแล้วกับส่วนที่อยู่ตรงนั้นเพราะว่าน้ำมันไหลมาก็เลยต้องขุดออกไป แต่ว่า ฝั่งนี้กับฝั่งนี้จะเป็นคนละตัวกันแต่เป็นชนิดเดียวกันนะครับฝั่งนี้ก็เขาเรียกว่าแบคทีโอซอรัส เป็นสายพันธุ์ยีราฟ คล้ายๆกับยีราฟคอยาวแบบนี้ครับ กระดูกกับ หินออกเนี่ยมันถ้าถ้าไม่รู้ว่า ต่างกันยังไงเราจะไม่ แยกไม่ออก
เดี๋ยวจะพาน้องคีริณไป ตรงอุทยานที่แบบมีเนี่ยแบบเนี้ย น้องคีริณเขาจะแบบ เนี่ยอินกับแบบนี้มากกว่าก็เดี๋ยว เราต้องออกไปด้านนอกอุทยานโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปกันค่ะ
เราก็ขับรถกลับออกมาที่พิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์ภูเวียงนะคะที่นี่เขาจะมีการจัดแสดงเรื่องราวของซากดึกดำบรรพ์และจะมีรูปปั้นไดโนเสาร์ที่น้องคีริณอยากดูด้วยค่ะ
นู่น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 
เออโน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 มีอะไรครับ
ไม่ป้าป้านู่นนู่นเห็นไหมป้าป้านู่นนู่นนู่นไงป้าป้าไปดูกันครับ
แล้วน้องก็ตื่นเต้นสุดๆวิ่งไม่รอพ่อกับแม่เลยค่ะ
เป็นไงลูก ใช่ป้าป้าไหม ใช่ทีเล็กไหมครับ โอ้ฟันแหลมมากเลยลูก
ทำไมเขาชอบมีตัวเดียว
หมูนี่นี่
คิรินชอบไหม ชอบ ชอบที่นี่มากเลยใช่ไหมครับ ถูกใจคิรินเนอะ เด็กๆเยอะเลย ดูสิ คิรินนี่ตัวอะไรอ่ะ
แต่อยากอยากจะจับนะแต่แต่เป็นลากเรามาด้วย
โอ้โห เขาจับได้ โน่นข้างในก็มีทีเล็ก
และนี่ก็คืออัตราค่าเข้าชมนะคะ ผู้ใหญ่ ยี่สิบ บาท ส่วนเด็กอายุไม่เกิน สิบสอง ปี และผู้สูงอายุเข้าชมฟรีค่ะ
แม่ได้บัตรมาแล้ว เราก็ไปดูด้านในกันไปนะ ไปลูก
โอเค
โอเคไป เราต้องเดินตามรอยเท้าไดโนเสาร์ไป โอ้โห
ห้าร้อยกว่าปีที่แล้ว ห้าร้อย
ไดโนเสาร์ พี่เห็นไหมลูก เห็นไดโนเสาร์ไหม มีตัวไหนบ้าง มีตัวไหนบ้างครับ คิรินนี่ฟันของเขาอ่ะดูสิ ฟันจริงๆเลยนะลูกฟันของเขา
ฟันเขาเหรอ ฟันหัก โอ้ยไม่ยอมแปรงฟันเห็นไหมฟันหักเลย
<laughs> ฟันหักอ่ะลูก
ไดโนเสาร์ฟันหัก <laughs> ไม่ยอมแปรงฟันนะกินลูกอมเยอะใช่ไหม
คิรินดูตัวอะไรอยู่ลูก
ไม่ตาย
ไดโนเสาร์กินพืช
ใช่ข้างนอกเขาก็มีนะ
อันนี้เป็นซากที่แบบสมบูรณ์ที่สุด
และทุกคนคะ เราเจอแล้วค่ะ รูปปั้นไดโนเสาร์ที่น้องคีรินอยากเห็นค่ะ พอออกมานะคะก็จะเจอกับร้านขายของฝากค่ะ ที่นี่เขามีแต่ไดโนเสาร์นะคะ เยอะแยะมากมายหลายแบบให้เลือกเลยค่ะ น้องคีรินนี่เลือกไม่ถูกเลยนะคะ
โอ้โหเจออะไรอีกเนี่ย
เยอะมากๆเลยไปจ่ายตังค์กัน
ไหนได้อะไรมาบ้าง โอ้โหเยอะมาก เมื่อกี้ไปแวะ เขาเรียกว่าอะไร ร้านขายของที่ระลึก โดนไดโนเสาร์ไปเยอะมาก
เอาเอาออก เอาเอา
ไปหลายตัวเลย
เวลาด้วยเลย
นี่อีก แล้วก็ นี่อีก เขาคือตัวอะไรบ้างครับ
พ่อ
บอกหน่อยเลย
พ่อต้องบอกว่าไปจ่ายตังค์กันเถอะไม่จ่ายตังค์นะ
โอ้โห แต่ละตัวดูสิ แล้วก็ได้ชุดไดโนเสาร์ได้เสื้อไดโนเสาร์มาอีกสองตัวร้อยยี่สิบ
แม่เหรอ รถไหนแม่
ก็ตื่น
บาท อันนี้ร้อยยี่สิบบาท อันนี้ เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เลโก้ เลโก้ไดโนเสาร์สองร้อยห้าสิบบาท ไป หมดเงินละ <laughs> หมดเงินละ เดินทางกันต่อเราจะไปพักที่เมืองขอนแก่นเนาะ
เอาเอาออกเอา เอาออก
ตอนนี้จองที่พักไว้แล้วเรียบร้อยนะคะก็
เอาออกให้นอนเอาออกให้นอน
เดี๋ยวเดินทางกัน ไปเจอกันที่โรงแรมนะคะ บาย
ไปก็นอน
ครั้งหน้าน้องคีริณจะพาไปเที่ยวที่ไหน ฝากติดตามน้องคีริณด้วยนะคะ